EP ภาคต่อแบบเร่งด่วนนะ คือเราต้องการเร่งให้กิ่งมันโตแบบนี้นะครับ เท่านี้กำลังพอดีมันจะเห็นช่องไฟนะครับ ช่องไฟที่สวยงาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียบอนไซนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะ พาทุกท่านนะครับ มาดูไม้บอนไซนะครับ ที่ผมได้ดัดเอาไว้แล้วนะตอนนี้ก็จะเป็น EP ที่2นะครับ การเริ่มต้นของบอนไซนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ การเริ่มต้นบอนไซจากศูนย์นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการ ตรงนี้นะครับ มีการดัดยอดนะ เข้าลวดตรงยอดนะครับ แล้วผมก็ตัดมัน นะครับนำมาปลูก นะครับ อันนี้เป็น EP ภาคต่อแบบเร่งด่วนนะครับ อันนี้คือผมก็ปลูกลงดินเลยนะครับ ทีนี้ปลูกลงดินเราไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับ คือเราต้องการเร่งให้กิ่งมันโตแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะครับ ทีนี้ไฮไลท์สำคัญของเราคืออยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม ตอนนี้ก็จะได้ความโค้งงอของกิ่งที่สวยงามนะครับ เอี้ยว คือ ถ้าเราอยากได้ในมุมมองไหนนะครับ ก็ตัดได้เลย ครับสำหรับกิ่งนี้ผมชอบมากนะครับ กิ่งนี้นะ ผมก็จะตัดช่วงนี้นะครับ กิ่งนี้นะ ผมก็จะตัดช่วงนี้ นะครับ แล้วก็จะไปทำบอนไซ ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมตั้งใจว่าจะให้เจ้ากิ่งนี้นะ ให้เจ้ากิ่งนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันชิดกันเลย แต่ผมคิดว่าเท่านี้กำลังพอดีมันจะเห็นช่องไฟนะครับ ช่องไฟที่สวยงาม ผมก็เลยคิดว่า ต่อไปจะทำการตัดตรงนี้นะครับ เพื่อไปชำหรือว่าจะตอนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกๆท่านจะสะดวก นะครับ เราได้ลักษณะไม้ที่สวยงามเหมาะสมแล้ว ต่อไปเราจะไปทำโครงสร้างเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็จะทำให้ต้นไม้สวยงามเพิ่มมากขึ้น นะครับ สำหรับใน EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่2นะครับ เป็น EP แบบเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าไม้ที่ผม เอาให้ทุกท่านดูใน EP ที่1คือเป็นเพิ่งเริ่มทำนะครับ แต่ส่วนเจ้าต้นนี้นะครับ ก็ปลูก ลงดินมาได้สักประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เกือบจะครบปีนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่ต้องการลำต้นที่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เอา เล็กๆแบบจิ๋วๆเท่านี้ก็ได้นะครับ สักเท่านิ้วโป้งหนึ่ง ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ6เดือนนะครับ ก็จะได้โครงสร้างแบบนี้ นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ สนใจที่จะทำก็เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม้สวยงามในอนาคต นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมแนะนำว่าให้ทำไว้เยอะๆนะครับ นี่คือผมเป็น ไม้ที่ทดลองนะครับ ก็เลยทำไว้เพียงแค่ อันเดียวเท่านั้นนะครับ กิ่งเดียวเท่านั้น ก็จาก EP ที่1นะครับ ผมก็ คิดว่าจะทำแบบเนี้ยขยายแบบนี้นะครับ เยอะๆนะครับ จะขยายแบบนี้เยอะๆ ก็จะได้ไม้ที่สวยงาม นะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กด ติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ลง ไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ